นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะ วันนี้เราก็มาสบายสบายสไตล์แม่นกน้อยกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้สั่งกล้วยจากสวนน้องเรยาสุพรรณบุรีนะคะ มาอีกหกร้อยหน่อนะคะ ก็มีกล้วยน้ำว้ากาบขาวห้าร้อยหน่อ แล้วก็กล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่กำแพงเพชรนะคะ จำนวนหนึ่งร้อยหน่อ แต่ว่าเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรจากสุพรรณบุรีนะคะ น้องก็นำมาทั้งหมดหกร้อยหน่อด้วยกันนะคะ ก็ออกมากันตั้งแต่ช่วงตีสี่นะคะ ก็มาถึงพิษณุโลกช่วงสายๆนะคะ น้องก็มาลงให้นะคะ เราก็จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ เพราะว่าในสวนของเรานะคะ ขณะนี้เราก็มีกล้วยหลายสายพันธุ์นะคะ ก็กล้วยไข่นะคะ กล้วยน้ำว้าตะนาวสีนะคะ กล้วยหอมทองเตี้ย กล้วยน้ำว้าดง กล้วยน้ำว้ากาบขาว กล้วยน้ำว้ามาริอ่อง แล้วก็กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ แล้วก็กล้วยเล็บมือนาง กล้วยนาค กล้วยดำ กล้วยหักมุก แล้วก็กล้วยตานีนะคะ เพราะฉะนั้นกล้วยของเรามีหลายสายพันธุ์มากขณะนี้นะคะ ที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากาบขาวนะคะ ที่สามารถที่จะใช้รับประทานสุกนะคะ ทำขนมนะคะ หรือว่าทำกล้วยอบกล้วยตากนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองพิษณุโลกก็คือกล้วยตากบางกระทุ่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาขยายสายพันธุ์ขึ้นมากมายหลายอย่างนะคะ หลายสายพันธุ์ด้วยกันอย่างกล้วยน้ำว้าตะนาวสีนะคะ ที่มีอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกและสุโขทัยเยอะนี่นะคะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่ใบหนาที่เขานำใบมาทำขนมมาห่อขนมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปทำใบสีนะคะ โดยภาพรวมโดยหลักแล้วเนี่ยกล้วยตานีจะเป็นกล้วยที่ใบหนานะคะ ใบหนาแล้วใบสีเข้มเลยนะคะ เขาจะมาทำใบสีกัน รองลงมาก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าตะนาวสีนะคะ ที่สายพันธุ์ที่เยอะที่อยู่เยอะก็คือที่พิษณุโลกและก็สุโขทัยนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ ที่เขานำไปทำกล้วยตากบางกระทุ่มนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ปีนี้เราก็ลงกล้วยกันมาสองรอบนี่ก็พันกว่าหน่อแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะขยายพันธุ์กันมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็น้องก็บอกรายละเอียดนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยนะคะ การดูแลรักษาการให้ปุ๋ยว่าควรจะให้ปุ๋ยอย่างไร ปุ๋ยทางใบในช่วงระยะเริ่มแรกนะคะ ที่เราทำการปลูกนะคะ ควรจะต้องดูแลอย่างไรนะคะ ใส่ปุ๋ยอย่าง อย่างมีระเบียบนะคะ ไม่ใช่ไปใส่ตามโคนต้นแล้วก็ทำให้เน่าหรือว่าไหม้ไวได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูรายละเอียดที่น้องได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าขั้นตอนการใส่ปุ๋ยทำยังไงนะคะ
เล่าเล่าให้น้องเล่าให้ฟัง เรื่องปุ๋ยอะค่ะลูกเลยา
เรื่องปุ๋ยนี่จะจะแนะนำให้
ค่ะ
ล่อการเจริญเติบโตด้วยปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
กี่วันนะคะ
ช่วงแรกเนี่ยสามารถใส่ได้ตลอดเลยค่ะ
เออค่ะ
อาจจะล่อล่อให้ให้การแตกใบ
ค่ะ
แล้วพอช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนให้ใส่สูตรเสมอ สิบหก สิบหก สิบหก
ค่ะ
เพื่อให้ต้นลำต้นเสมอกันหมด
ค่ะ
เหมือนเหมือนแบบให้เติบโตเท่ากัน อย่างเช่นว่าต้นไหนเล็กกว่าเนี่ยเราอาจจะไปล่อต้นนั้นให้
อ๋อ ค่ะ
ให้โตเท่ากับต้นใหญ่ เพื่อที่จะได้เสมอกันทุกต้น
ค่ะเออวิธีการใส่ปุ๋ยนี่เราผสมน้ำหรือว่าหว่านเม็ดเลยคะ
หว่านเม็ดค่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นว่าถ้าเราผสมน้ำเนี่ยเราจะเดินยอดไม่เท่ากัน แล้วอาจจะมีการเค็มและตาย
อ๋อค่ะ
ถ้าเราหว่านมือเราจะใส่แค่ช่วงหยิบมือ เพราะว่ากล้วยยังเล็กอยู่ ให้ห่างจากรอบโคนประมาณหนึ่งคืบ
กำลังหนึ่งคืบนะคะยูเรียก็เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ แล้วก็ เหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็รดน้ำ
โอเคค่ะงั้นน่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยโชคดีนะคะ
ค่ะน้องเรยามาลงกล้วย ใช้เวลาลงกล้วยหกร้อยหน่อนะคะ แค่ยี่สิบกว่านาทีเองนะคะ น้องบอกว่าขุดหกร้อยหน่อเนี่ยขุดกันสองวันสองคนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ มีญาติมาช่วยยกออกจากป่ามาขึ้นรถเท่านั้นเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องก็จะรีบไปทำภารกิจนะคะ ขับรถส่งของนะคะสำหรับกล้วยนะคะ ในการลักษณะในการดูนะคะ กล้วยน้ำว้ากาบขาวเนี่ย ลำต้นเขาจะออกสีชมพู หน่อยๆนะคะ เวลาเราสังเกตนะคะ ลำต้นออกสีชมพูใบเขาก็จะบางนะคะ ส่วนกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง ต้นเขาจะเขียวนวลนะคะ แล้วใบก็จะสีเข้มกว่าหนากว่านะคะ ในการดูลักษณะใบของต้นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกับกล้วยน้ำว้ากาบขาวก็สามารถที่จะดูได้บางที บางท่านเนี่ยปลูกไป หลายหลายชนิดหลายสายพันธุ์แต่
ให้ดูสีผิว
นานๆไปแล้วลืมลักษณะการดูดูอย่างไรอะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวแม่น้อยก็จะนำมาเทียบให้นะคะ อย่างกล้วยน้ำว้ากาบขาวเนี่ยลำต้นเขาจะสีชมพูใบสีเขียวอ่อนกว่า นี่นะคะ เอามาเทียบเลยนะคะ กล้วยน้ำว้ากาบขาวจะต้นอมชมพูค่ะนะคะ เป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะต้นเล็กหรือต้นใหญ่สีเขาจะต่างกันอย่างนี้เลยนะคะ ส่วน น้ำว้าอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นน้ำว้าตะนาวสีนะคะ ก็ใบเขาก็จะต่างอีก ใบเขาจะหนาเขียวเข้ม แล้วก็ลำต้นสูง มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ ต้นกล้วยน้ำว้าตะนาวสีเนี่ยเขาจะนำใบไป ทำขนมนะคะ นำใบไป พับทำใบตองห่อกระทงอะไรต่างๆ เพราะว่าใบเขาจะหนากว่ากล้วยปกติทั่วไป แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ กล้วยตานีนะคะ ที่ใบหนาเขียวเข้มมากที่เขาไปทำใบสีกันนะคะ สำหรับกล้วยน้ำว้าตะนาวสีเนี่ยต้นก็จะสูงมากเลยนะคะ ก็จะสูงใหญ่เหมือนกับกล้วยน้ำว้าดงนะคะ แต่ว่าลักษณะใบจะเข้มกว่ากันนะคะ กล้วยน้ำว้าดงจะเข้มกว่า แล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยตามภูเขาเนี่ยก็จะมีแต่กล้วยน้ำว้าดง ถ้าหากว่า เราขับรถไปสาย อุตรดิตถ์ สุโขทัยอุตรดิตถ์ไปสายเหนือนะคะ กล้วยน้ำว้าดงเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมี ชาวบ้านเนี่ยเขา ทำเป็นเครือห้อยไว้ข้างทางเลยขายก็คือกล้วยน้ำว้าดง แล้วก็ใบนั้นนะคะ เขาก็จะ กรีดใบมา ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ชั่งเป็นกิโลขายกันนะคะ ตามข้างทาง ซึ่งถ้าหากใครมีพื้นที่เยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากมาย ก็สามารถที่จะปลูกกล้วยน้ำว้าดง แล้วก็กล้วยน้ำว้าตะนาวสี แล้วก็กล้วยตานีนะคะ ที่สำหรับขายใบนะคะ แต่สำหรับในสวนของแม่น้องน้อยเนี่ย สี่สิบหก ไร่เนี่ย จะเน้นกล้วยหลายสายพันธุ์อย่างที่เห็นขณะนี้ก็เริ่มเอ่อออกปลีแล้วมีเครือนะคะ ให้เราได้ตัดแล้ว เพราะว่าเราก็เริ่มปลูกกันมาหลายปีนะคะ ก็สามารถที่จะมีกล้วยนะคะ สิบกว่าสายพันธุ์แล้วในสวนของเรานะคะ แล้วก็ไผ่นะคะ ไผ่ที่สวนของแม่นกน้อยเนี่ยก็จะมีไผ่หยกเงิน ไผ่หยกทอง ไผ่กอแก้ว ไผ่หลอด ไผ่ตรงยักษ์ แล้วก็ไผ่ปักกิ่ง ไผ่กิมซุง ไผ่เก้าดาว ไผ่แสงจันทร์ ไผ่ดำ ไผ่อ่างขาง ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ไผ่ลวก ไผ่เก้าดาว ไผ่บงหวาน ไผ่สร้างไผ่ ข้าวหลามเปาะ แล้วก็ไผ่ซางมุนนะคะ ไผ่กิมซุง ไผ่มาจูนะคะ ที่สวนของแม่น้องน้อยเนี่ยก็มีหลายสิบสายพันธุ์นะคะ ก็สามารถที่รับประทานได้แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเราปลูกมาหลายปีนะคะ เจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานของเรานะคะ เข้าไปในสวน นะคะ ของกลุ่มเราเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ไปไปเซาะหน่อไม้ไปแกงไปรับประทานกันนะคะ เราก็ไม่ได้ห่วงนะคะ แต่ว่าช่วงปีแรกๆเราก็อยากให้เขาขยายกอให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปจำหน่ายจ่ายแจกแบ่งให้กันไปปลูกเนี่ย เราก็อยากให้ต้นพันธุ์เขากอเขาใหญ่ขึ้นก่อน แต่ว่าปีนี้นะคะเราก็เริ่มนะคะที่จะขยายสายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นด้านหลังที่เป็นพุ่ม เอ่อเป็นกอ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กอในทางเข้าสวนเราเนี่ยนะคะ เราก็ปลูกมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะ นั่นก็เป็นไผ่เลี้ยงพันเบานะคะ ไผ่เลี้ยงหวานพันเบาก็สามารถที่จะ เอ่อ สร้างรายได้สร้างผลผลิตแต่โดยภาพรวมก็ฟรีนะคะ ก็ใครอยากรับประทานก็ไปหักกันในสวนเรานะคะ อันนี้ก็ช่วยกันปลูก กล้วยไข่ก่อนเลยนะคะ อันนี้กล้วยไข่หนึ่งร้อยหน่อนะคะ ก็เพื่อนร่วมงานของเราวันนี้ขอวันหนึ่งนะมาช่วยกันปลูกกล้วยนะคะ เพราะว่าหกร้อยหน่อนะคะ เราก็ใช้เวลาปลูกกันอยู่สองวัน เพราะว่าต้องเร่งงานหน้างานด้วย แล้วก็เลยขอเขาว่ามาช่วยช่วยสองวันนะมาช่วยปลูก เพราะว่าฝนก็จะมากล้วยเขาก็จะได้ฟื้นตัว แต่ว่าน้องเลยาเขาขุดใช้เวลาขุดอยู่สองวันนะคะ เขาตัดนะคะ ใบเขาก็แตกแทงหน่อมาเลยนะคะ แทงใบมาเลยนะคะ เราก็ช่วยกันปลูก หลังจากปลูกแล้วเราก็มาช่วยกันรดน้ำนะคะ อยู่ สองสาม วันเพื่อรอฝนให้ตกนะคะ สำหรับกล้วยเนี่ยเราก็จะปลูกแซมกับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งไผ่นี่ก็ยังไม่โตสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราเพิ่งปลูกไปเมื่อไม่กี่เดือนนะคะ สั่งมาทั้งหมด หนึ่งร้อย กอสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เอ่อที่รับประทานสดๆได้หวานกรอบนะคะ อย่างที่สวนของแม่ออฟพ่อเปานะคะ เขาก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ของเราก็ตามไปไล่หลังไป เพราะเราปลูกที่หลังเขาสองปีนะคะ กล้วยของเราก็เริ่มติดเครือนะคะ ติดปีสุดปีแล้วนะคะ หัวปีก็ไปเก็บไปรับประทานอาหารได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากาบขาวนะคะ ซึ่งเรามีเรามีอยู่บ้างแล้ว แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยนำมาปลูกให้ได้เยอะๆ เพื่อขยายสายพันธุ์ ก็จะได้แจกจ่ายกันนะคะ นี่ก็เป็นผลผลิตที่เราได้ทำกันขึ้นมา ก็มาเล่าสู่ให้สหายธรรมได้รับฟังกันนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวง เราก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่แม่นกน้อยชอบไร่ชอบสวนชอบนา ก็เลยมาเล่าให้ เอฟ ซี แล้วก็สหายสายธรรมสหายสายอากาศได้รับฟัง ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวันโนสุขังพลัง มีสตังกระเป๋าโตๆทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แม่นกน้อยก็ต้องขออภัย แต่ว่าอยากเล่าสู่กันฟังในความภาคภูมิใจว่าเราชอบสวนแบบนี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปเราเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ